พ่อมาทำกิจกรรมนะคะ ฟื้นฟูไตในระยะสุดท้ายนะคะ พอคุณพ่อหาแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ต้องฟอกไตนะคะ โค้ชนิตยาไม่อยากให้คุณพ่อฟอกไตซึ่งอายุมากแล้วนะคะ โดยการฟื้นฟูแพทย์แผนทางเลือกใหม่โดยธรรมชาตินะคะ อันนี้จะมีการฝึกโยคะนะคะ คลายกล้ามเนื้อนะคะ ทุกส่วนของเราให้ไตของเราเนี่ยมาฟื้นฟูในการทำงาน โดยการออกกำลังกาย ยืดเหยียดแขนขาของเรานะคะ ให้การทำไตเขาฟื้นฟูในการทำงานดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เราต้องทำทุกๆวันนะคะ ในการฟื้นฟูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่เดินนะคะ โดยฟื้นฟูไตให้ไตทำงานนะคะ โดยคลายกล้ามเนื้อของเราให้เราเดินนะคะ และสิ่งสำคัญในการไตนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญคืออบสมุนไพรที่คลายพิษจากไตออกนะคะ แล้วก็ช่วยลดความดันนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อธานีบำบัดออกกำลังกายในน้ำนะคะ ซึ่งจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณพ่อก็ดีขึ้นดีขึ้นโดยไม่โดยทำแบบธรรมชาติอย่างนี้ก็ดีขึ้นโดยไม่ต้องฟอกไตค่าไตดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ลดลงมากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ ต้องควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็โปรตีนนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตาม